สวัสดีค่ะ มากินส้มตำนะคะ ส้มตำมีชื่อ ส้มตำยายเพิงนะคะ ทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย มากินกันเลยจ้า ยังไม่เคยกินนะ เดี๋ยวจะดูว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ มีแต่น้ำเนาะไม่เหมือนส้มตำเราเลย หมูยอต่างหากเฮ้ยจะว่ารสชาติยังไงดอกพี่แอลเว้ย
หมดเด้อ
คนกำกับกินในบดเด้อ
เมื่อคืนซิมต้นละก่อสองต้น
ป๊าดป่านกินพริก
แสบท้อง
กูก็เห็นสีพริกแล้วกูก็กินตาม
ป๊าดกินพริก
ยังว่าหนูน้องก็เอาขนมกินหนหนึ่งขนมจีนมันก็กินไปใช่ไหมหนูน้อง
อืมจะกินบักนาวแรงจัง
แต่ว่ารสชาติอร่อยเยอะ
อืม
มันเผ็ดนะ
อืมจัดจานแท้ๆมาเด้อทุกคนมาเด้อมากินกับยาย
เอายังคิดว่าปิดแล้วพูดไป
เอาพูดไปเลย ภาษาบ้านเราเนี่ยโอเคที่สุดแล้วไม่มีใครได้ยินไม่มีใครบ่เคยได้ยิน อันนี้อะไรเนี่ยบักละกอนี่นี่บักละกอไข่ซับแบบนี้
นั่นน่ะลองกินดูเหมือนเขาดอง
ป่านบักม่วง
อืม
กรอบอร่อยยังว่ากินสองคำเมื่อคืนคำแรกก็แสบแต่พอมาถึงนี่คำสองก็แสบเลยบ่กิน
นี่ มะละกอนะคะ ทุกคนเขาจะสับมาแบบนี้มันจะเอาถุงแห้งจากถุงถุงไหม
โอ้โห
ซื้อมาจะเป็นน้ำอย่างนี้แล้วเรามาเทใส่โซขนมจีนผักและหมูยอเองนะคะ จะเป็นน้ำอย่างนี้เลยเขาจะตำมาให้เราแบบนี้ว้าแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่า
ท้องจะเสียหรือเปล่า
ดูสีดูสี สุดยอดจริง ๆมะละกอเหมือนมะละกอดอง นี่มะละกอจะเป็นแบบนี้เลยเป็นชิ้นๆ
นั่นล่ะ เหมือนดองเนาะหนูน้องเพิ่นว่าเขา
ส้มตำยายเพิงนะคะ
คนจะ
อืมสี
อร่อยลองชิมนะนิ่มลองชิมหมูยอ
ลองดูนี่
อร่อย
แล้วมาเทเอาเอง อร่อยอยู่นี่แต่ว่า
ดูสีพริกแล้วสู้บ่ไหว
น้ำตาไหลเลยกินสองคำหนึ่ง
โอ้ย
ก็เลยว่าไปกินในร้านเขาอย่างนี้หรือหนูน้องก็อย่างนี้เอาไปซื้อทำอะไรมีแต่น้ำกินอย่างนี้เนาะเรื่องเขาอีกเครื่องขายเครื่องอะไรตั้งหากเนาะเครื่องเคียงตั้งหากว่า
มันไม่มีข้างเคียง เอาเคียง
ข้างเคียงแล้วเขาอีใส่มาให้เราก็ย่านมันเสียมันบ่เขาก็เลยให้แต่น้ำ
อืม ของเคียงอู้ตายบ่ไหวอะพี่แอล
กินยังว่า
เผ็ดจัง
ยังว่าให้ลองดูกินให้หมดเทียว
อืมโอ้ยเผ็ดมากทุกคนไม่ไหวแล้ว